โอ้ลงไปเพลงมาแล้ว อิตทีนจำ โอ้เราก็สารองศึกษา ด้วยทุ่งท่าได้ลีลา จงดูให้เป็นขวัญตา นี่คือวิชาที่ฝึกมานานหลายปี อินเตอร์เทนจำ จะเอาเอาว่าเฮ้ยรถกูไหลไปนู่นแล้วเออเออรอด้วยรอด้วย
นั่นดูมันทำเดี๋ยวมันไปไหนของมันน่ะ
รถไปแล้วไปแล้วเอาเฮ้ยรถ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 ไปไหนล่ะ มาดูวิธีการได้ของจริงกันไอ้ยาดังซ่าจะ
ไม่โง่จริงที่ทำไม่ได้หรอกนะ
อ๋อมันเจ็บจุกเบยอ่ะ หมอนโอ้รอจ๋ารอข้าด้วย เฮ้ยรถกูล้มเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กูล้มด้วยเฮ้ยล้มได้ไงวะแม่งเอ้ยถามว่ากูล้มเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคือแม่งเลยเดี๋ยวเอารถคืนก่อนรถเจอรถรถรถหมุนหมุนเฮ้ยหมุนอะไรวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยเอารถกูคืนมาด้วยนะเออรถรถมึงกลับมาอยู่ในนี่แหละ
คุณแม่ครับดูผมโดดน้ำให้ดี
เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง
เอาละเดียนจะแสดงความร็อกให้ชาวบ้านดู ในการขับมอไซค์แบบแมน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 ร็อกพ่อมึงเนี่ย
เอ้าที่รักจะตอนไหนหรือเปล่าเอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้นักเรียนที่เป็นผู้นำอยู่ก็คือไวโซเทียน แล้วเขาโดดข้ามรั้วไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขากระโดดแล้วก็จะโอ้นั่นลมพัดครับ
นั่นนะเชียร์แล้วไงมึง
ครับเขาวิ่งต่อไป แล้วก็มีคนทำรั้วล้มอยู่เขาไม่สนใจเขาวิ่งต่อไปเขาวิ่งอ้อมรั้วไป
นั่นอาจจะเป็นของผู้นำคนก่อนก็เป็นได้นะ
ครับในที่สุดไวโซเทียนเป็นผู้ชนะวันนี้ครับ
อันนี้ต้องยกนิ้วโป้งตีนให้เลย
ลูกรักวันนี้ลูกจะไปกินข้าวที่ไหนดี
ผมอยากไปกินข้าวที่โลตัสนะพ่อผมจะไปกินซูชิ ไอ้นั่นอะไรอะพ่อ
ใส่เขาทำแท้งหรือมั้ง คุณครับคุณทำแท้งในรถ
แทงพ่อนี่สัตว์นี่มันโลโก้
ครับเราโชว์กระบวนท่าไม่ตายรู้เตะสายฟ้าฟาดยิงเข้าเต็มๆวันนี้ผมโชว์ลังกาสามตลบเอาหนึ่งสองสามเอาเอา
ไปละไป ไอ้ที่รัก
เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้ที่รัก
เอาแล้วครับท่านผู้ชมเขาจะสามารถลบรถบัสที่ตั้งอยู่ได้สี่คันหรือไม่คอยติดตามชมจ้าหนึ่งสอง สองสองโอ้ได้แค่นั้นนะครับเอาละทุกคนวันนี้ผมจะมาโมลูกแตงโมให้ดูดูซะเฮ้ยจับมือเออตามไปบอกถึงพื้นอีกนี่โดนโดนต้องโดนโดนตามตามอย่างเงี้ยฮะเละเละหมด เฮ้ยมันต้องซ้ำอือ นี่คาราเต้เอาละทุกคนวันนี้ผมจะโชว์วิธีการยกล้อหลังให้ดูเฮ้อ เอาละเพื่อนๆวันนี้จะมาโชว์วิธีการนอนกลางอากาศให้ดูเฮ้ยจะเออ หลับ go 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 ไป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  เฮ้ยดูวิธีไปให้ดูเฮ้ยจับมันอาทิตาอา นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่ทำให้แม่เราใจอ่อนและซื้อรถใหม่ให้เราดูซะฟ้าเราโคม
แม่ซื้อรถใหม่ให้หนูด้วย
บ้าเปล่าสุดยอดทอดเลยนะพาดโผนเออ ลูกนี้ยังดีมีลุ้นครับเออไอ้สัตว์กล้องกูเราคือหน่วยภาคพื้นดินเราจะบินไปยังพื้นอยู่ยังพื้นแล้วก็บินอ้าเบื่อไอ้เออกูวิ่งวิ่ง
ผมมีวิธีการเล่นสไลเดอร์แบบใหม่เราจะเล่นกันแบบนี้
เพโบล ready for deployment เพโบล inbound เพโบล is gone shit what the fuck
shit เฮ้ยหอใครร่วงน่ะขอไปดูหน่อย
เราเบอร์อย่างสติ
มึงจุดตีเหอะศาสตร์
นี่คือรถกอล์ฟที่เราจะใช้ในการขับขี่ไปยังสนามกอล์ฟของเราเราไม่สามารถเอารถนี้ไปชนกับต้นไม้ได้
ไอ้ลูกขอพิสูจน์หน่อยเอ้า
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่เชื่อ โหยักษ์ตัวใหญ่ไงวะต่อยแม่งเลยเฮ้ย ไอ้เตี้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บแม่งเลยตัวใหญ่กว่ากูแม่งสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ใจสู้
แม่ง โดนแล้วต่อยแม่งต่อยแม่งเอ้ย
โอ้หนักเลย
เฮ้ยไอ้ลูกตุ๊ด แม่งเตี้ยไม่เจียมตัว
ไปเถอะลูกพี่เรากินขนมกันดีกว่า เดียนบอกแล้วอย่าใจดีสู้ยักษ์
นี่หนูหนูอย่าไปตรงนั้นนะจะเอ้าเป็นไงน้าพูดแล้วไม่ฟังอ่ะ
ไหนผมขอลองบ้าง
แล้วจะไอ้คนอีกเหรอเฮ้ยจะมาโอ้โห เขาบอกว่าอะไรเป็นชาวโลกต้องตกจากที่สูงสูง มาดูกันย่าเบอโอ้ โอ้หนัก เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเล่นยังไงไม่บอกก็จะอ้าไม่ถามสักว่ากูก่อนแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เราพร้อมที่จะทำระเบิดลูกโป่งกันเรียบร้อยแล้ว ดูซะเราจุดไฟ แบบนี้แล้วค่อยๆปล่อยลมจะมีไฟลุกขึ้นที่ยางบนลูกโป่งเอาละ ดูซะ ปุ้งเกิดเป็นโกคันแบบนี้เลยนี่น้องลงเรามาหาอะไรในบันไดเลื่อนดีไหม
ได้เลยพี่ใหญ่เอาละผมเริ่มก่อนนะจ๊บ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 เอาละเอาละ
น้องลงเราลงไปหรือเปล่าน้องลงทำใจดีๆไว้ นี่คือวิธีการคว้างมอไซค์แบบใหม่ขนาดซูเปอร์แมนยังทำไม่ได้เราไปกันเลยคว้างมอไซค์ไปแล้ว